ในพุทธศาสนาของเรา คุณของพระธรรมซึ่งเป็นคำสั่งสอนเป็นหลักคำสอน ของพระพุทธเจ้าให้เราได้เป็นแนวทางเป็นแสงสว่าง ในการประพฤติปฏิบัติตัวให้เป็นคนดีในสังคม เป็นคนดีตลอดไปคุณของพระสงฆ์ ซึ่งนั่งอยู่ตรงนี้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าเป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระพุทธเจ้า คุณงามความดีที่คณะครูอาจารย์และน้องนักเรียน ได้กระทำมาเรียกว่าเป็นกรรมดี ทั้งหมด จงเป็นตบะ เป็นพลวะปัจจัย เป็นนิสัยนำส่ง ให้กับทุกคนมีความสุขความเจริญ ความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงาน เจริญรุ่งเรืองในอาชีพ เจริญรุ่งเรืองในการเล่าเรียนการศึกษา มีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงปราศจากทุกโศกโรคภัย มีความโชคดีตลอดปีใหม่และตลอดไปด้วยเทอญ เอาแค่นี้เนาะอวยพรถ้ามากกว่านี้อาจารย์ตักเรานานแล้ว